ดูว่าผมวงแตกเลยทีเดียวเชียวแค่ของจริงวิ่งมาต้องวงแตกขนาดนี้เลยเหรอ จะได้ยังไงครับผมจังหวะนี้ฮะแล้วเป็น quad kill ครับผม เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทั้งหลายทั้งบ้านใกล้แดนกรุงบ้านทุ่งแดนไกลนะครับผมวันนี้นะฮะก็อยู่กันในเกม Hero of New World เช่นเคยกับผมอเล็กศักดิ์รับหน้าที่บรรยายกับคุณต้นนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าวันนี้มากับฮีโร่อย่าง Ravenor นะฮะ ได้ข่าวว่าฮอตมากเลยปะ ได้ข่าวว่าฮอตมากใช่ไหมนี่ไงมึงรู้จักไอ้ต่ายป่ะมึงรู้จักไอ้ต่ายป่ะอันแน่มาแล้วครับผมนี่ฮะเข้าไปทีแล้วก็เคาะเลยครับผมแล้วไล่หวดเอาเด้ของจริงมันบุกแล้วแต่ว่าที่พี่จะต้องประกาศศักดาผมจังหวะนี้ฮะศักดาพ่อใครโอ้ยขอโทษ นี่แล้วทุบแล้วหวดเอาเด้เอาเฮ้ยแล้วหลบได้เอาวะมีความพลิ้วไหวแล้วกัดต้นไม้ไปทีนึงแล้วตัวจริงก็ออกมาแล้วครับผมอันแน่อันแน่ เอาปะล่ะเอาปะล่ะ <laughs> มึงเอาเหรอคุณผู้ชมอูเอาดิโอ้โหย
โอ้โห กลับก็รอดนะ แต่ความหิวมันอยู่ในสายเลือดไง ถ้ารอนานกว่านี้เดอะดาร์กจะลงแล้วเราจะอดคิวไง
ต้องเอานะต้องเอานะ
<laughs> คือ อันนี้ไงเราเป็น carry ไงแลกไปเลยต้นเกมมาให้เล่นแบบมีของไง
ดีมากดีมากแก้ตัวได้ดีมากเพื่อนน่าฟังมาก
เฮ้ยเราแลกกับ sup คุ้มอยู่เว้ยคือไอ้นี่ไงถ้าไปแลกกับเดอะดาร์กเนี้ยเอออาจจะไม่คุ้มใช่ไหมเพราะเขาได้เงินเหมือนกันแต่ถ้าเป็นแลกกับ support อะ
เฮ้ยทำไมกูเริ่มรู้สึกผิดแล้ววะ
เฮ้ย
มาแล้วครับวันนี้นะฮะ
โอ้โหทีมโอ้ยตรงกลางเพื่อนเรา
ก็จะได้เห็นกันนะว่า
มีตัวใหม่ด้วยนี่หว่าอีกทีมนึง
จะจับยากหน่อยแล้วจังหวะนี้ผม The Dark Lady ฮะเอาเราแล้วฮะ แม่ปาดเข้ามา เดี๋ยวจะได้เห็นกันนะครับผมว่าสเต็ปของการเล่น Ravenor ของต้นจะเป็นแบบไหนนะฮะ เปิดตัวมาได้แบบ ความเถื่อนขนาดนี้ฮะ late game จะขนาดไหนครับผม คือคุณผู้ชมอาจจะได้เห็นเกมที่ไล่ฆ่าอย่างเมามันแน่นอนเพราะว่าเกมนี้อย่างที่ คุณผู้ชมเห็นนะว่า carry ทีมเรานั้นมีเพียงสเกลกับทางด้านของซัฟไฟนะแต่ทั้งสองนี่คือต้องเป็นตัวที่ ต้องมีไอเทมเยอะมากครับผมถึงจะเกิดนะฮะ เท่ากับว่า กลางเกมแบบนี้เราอาจจะมีบทเยอะมาก
ใช่ครับผมต้นเกมนี่อาจจะต้องทำหน้าที่คิวนะ
มา เอาได้ยังไง
แม่ง อยากจะได้แต่เพื่อนเราอยู่ไกลไปจะซัดคนเดียวก็ยังไงอยู่
อ๋อ เอาละครับเดี๋ยวระหว่างนี้เราไปดูฮีโร่กันดีกว่าจะได้เห็นถึงแสงยานุภาพแห่งอีกทีมหนึ่งด้วยนะฮะ ก็อีกทีมหนึ่งครับก็มีตั้งแต่เป็นตัวใหม่นะครับผมมีเป็นนิมโฟล่านะฮะมีเป็นเคนนะครับ The Dark Lady นะครับรวมถึงมีเป็น Rift Slayer นะฮะ แต่สำหรับทีมเราก็นำทีมโดย Ravenor โอ้โห โคตรพ่อโคตรแม่ทุกสถาบันจริงๆครับผม มีแรปโซดี้นะฮะ มีเป็น Demented Shaman ครับผม สเกลรวมถึงมีซับไฟนะ เฮ้ยดูเหมือนเขาปล่อยเลนเลยฮะโอ้โห ไม่มาเจาะแจ๊กับเรา แล้วเราก็เน้นมาเป็นทางด้านของ skill 2นำเลยฮะไม่ up 3เลยเหรอ
Patch นี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะมาพูดถึง skill ที่อัพมาใน patch นี้ไหมจะได้หลายๆคนแบบว่า
จัดไป
อยากเห็นละใจจะขาดแล้วคอมเมนต์กันหลายคนมากใน YouTube นะบอกว่า เอา Ravenor patch ใหม่ให้ชมหน่อยฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงๆเนี้ยดื้อๆเลยฮะไกลๆ <laughs> โอ้โห เอาฮะมา skill นะก็เริ่มจาก skill หนึ่งนะครับผมอันนี้ปรับมาแบบว่า โหดมากครับผม
เอา
นี่ฮะ skill หนึ่งมันจะใช้ปลาได้แบบว่าวิถีโค้งยากขึ้นนะอันนี้พูดเล่นนะพูดเล่นไม่มีอะไรครับผมคือปรับจริงๆอ่ะมันปรับเริ่มจาก stat ครับผมอันนี้จาก 2.5 นะครับผม strength เนาะเป็น 3 หน่วยต่อเลเวลคือแบบเลือดจะเพิ่มมากขึ้นเยอะเลยฮะยิ่งเลเวลเยอะใช่ไหมเลือดแบบ ถึกมากๆแบบไม่ต้องมีของ item กันเลยฮะแล้วก็ skill 2ครับผมจากเดิมใช่ไหมมันโดน 4 เป้าหมายก็เพิ่มเป็น 6 เป้าหมายแล้วก็ damage พลังโจมตีนะฮะจาก 80 เพิ่มเป็น 120 ครับผมเกือบเท่าตัวเลยฮะอันนี้ ตามมาด้วย skill 3ที่บอกว่าทำไมถึงไม่อัพนะฮะก็ มันปรับความเร็วในการโจมตีออกครับผมที่ปกติจะกดได้ใช่ป่ะสังเกตที่แบบกดแล้วตีเร็วใช่ไหมอันนี้ก็จะเอาออกครับผมมันกดไม่ได้เนาะแล้วก็ ulti ฮะอันนี้ก็คือเพิ่มมาเป็นจากเดิม 125
ไม่แป๊บนึงมึงฟังก่อนดิแล้ว skill 3ทำอะไรได้จะไม่บอกคุณผู้ชมเลยบอกเอาออกแล้วจบแล้วเหรอ
อ๋อ โทษ
แม่
skill 3นะอันนี้มันจะทำให้เราเนี่ย ตีแล้วแบบเป็นเวทขึ้นมาสังเกตที่เวลาตี creep ใช่ไหมมันจะมีสายฟ้าผ่าลงมาครับผม เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ยมึง
พรสวรรค์ชิบหาย โอ้โหแล้วจังหวะนี้ผม The Dark Lady เข้ามาแล้วอยากจะได้อยากจะโดนแล้วตัวใหม่ลงมาพร้อมกับเปิด skill 1ไปแต่ว่าตัวนั้นตีสวนเลยครับผมแล้ว The Dark Lady ลูดทางด้านของแรปโซดี้หลับไปก่อนแล้วต้นก็ของจริงมาแล้วปาไปทีแล้วก็ลงครับผมจังหวะนี้ครับ The Dark Lady คือคิวต่อไปฮะ แม่แล้ว Demented Shaman เข้ามา stun ไปทีนึงครับผมโดยวิสเลียร์แล้วหันกลับมาตีทีนึงแล้วก็โอ้โหมีผ้าคลุมล่องหนฮะช่วยชีวิตไปได้ครับผม แม่เกือบแย่เหมือนกันครับผม ต้องกลับก่อน ถอยทัพกลับไปก่อนครับผม
โอ้โห ที่พูดนี่เมื่อกี้อยากจะอธิบาย skill ให้จบๆไงเพราะเดี๋ยวบวก เลลี่พูดนะฮะ <laughs> เพราะเดี๋ยวบวกแล้วแบบเนี่ยมันขาดตอนไงเดี๋ยวเรากลับบ้านเลยตอนนี้อะ skill ulti เนาะที่เมื่อกี้ยังบอกไม่จบนะก็คือมันปรับเพิ่มนะจากเดิมใช่ไหมได้รับชาร์จเมื่อเราตีนะ6ชาร์จนะผมเพิ่มมาเป็น8ชาร์จนะแล้วก็ ชาร์จสูงสุดใช่ไหมจากเดิม125นะก็เป็น160ชาร์จคือเยอะมากแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่ต่อชาร์จเนี่ยจากเดิมนะได้1เนาะ1ความเร็วต่อชาร์จนะเพิ่มมาเป็น 1.5 ครับผมคือจะทำให้เราอะสะสมได้มากขึ้นแล้วก็ ทีเนี้ยไล่ฆ่าได้อย่างเมามันมากขึ้นนะ late game นะ
คือมันจะโหดแบบมันจะโหดไปไหนอะคือของเดิมอะมันก็เก่งอยู่แล้วเนาะเก่งมากอยู่แล้วอะอันนี้มาปรับแบบเก่งขนาดนี้โอ้โห
ใช่ครับผม
เดี๋ยวจะได้เห็น step นะครับเพราะว่าตัวใหม่ครับผมเป็นตัวที่ปราบลงยากๆมากๆเลยฮะ แม่เดี๋ยวได้เห็น hard carry อย่างต้นนะผม ว้าโคตรเท่เพิ่งสังเกตเห็น อวตารครับผมมีเจ้าเหมือนกับบอลเกงกินะเขาเรียกอะไรนะ ไอ้บนหัว นั่นแหละ
เป็นเขาเรียกมงกุฎแล้ว
<laughs>
<laughs> มงกุฎนะ บอลเกกิก็ยังไงอยู่
<laughs> ก็เรียกได้ว่าเป็นการสะสมอวตารครบเซตครับผมก็จะเท่แบบนี้นะ แม่แล้วช่วงปีใหม่ครับผมช่วงปีใหม่แบบนี้ก็อยากจะอวยพรให้คุณผู้ชมฮะ ดูคลิปเราก็พักผ่อนบ้างครับผมไปเที่ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ย ใช้ชีวิตบ้างครับผม โอ้ยมึงอวยพรนี่ต้นกูเหมือนกูด่าเขาเป็นไงไม่รู้อะ
เดี๋ยวแป๊บนึงกำลังขู่ขอบวกก่อนเดี๋ยว ว่ากันนะครับเหมือนอีกทีแม่งดันไม่พักเลยแล้ว carry เราเยอะไงกันไม่ได้ฮะ
อ๋อกันไม่ไหวเหรอ ก็ล้อเล่นนะครับผมเมื่อสักครู่นะก็ถ้าใครไปไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยแล้วกันครับผม จังหวะนี้ฮะต้นมาแล้วครับผมพร้อมกับปาเข้าไปทีนึงยังไงดีครับผม แหม่ Ravenor ก็ยังไม่เข้าครับ ทีมเราเดอะแลปโซดี้ก็ไม่ไหวจะเคลียร์เข้าไม่ไหวจริง แล้วจนจัดมาเป็นไอเทมอย่างโปรตุคีเลยครับผม ดูแล้วฮะโปรตุคีมาส่งแล้วจ้า เอาอะแล้ว PK เข้าไปอัดเลยครับผมจังหวะนี้แล้วเคาะกระเทาะหน้าแว่นไปทีนึงก็พุ่งลงไปนู่นแล้วผมเก็บไปได้ฮะก็พุ่งลงไปนู่นแล้วผมเก็บไปได้ฮะก็พุ่งลงไปนู่นแล้วผมเก็บไปได้ฮะ มาแล้วไงได้เวลาที่ก็ต้องกระตุกหนวดเสือแล้วมีกระโดดมงจากเฮดบัตครับผม จากข้างหน้าของซับไฟครับแล้วเก็บไปได้ฮะ ก็ของจริงมากครับผม โอเคปะ และเรามาอวยพรให้คุณผู้ชมหน่อยไปต้น
ก็ขอให้ทุกคนนะครับผมอยู่กับช่อง tmptv ไปนานๆนะอันนี้ไม่เกี่ยวกับเข้ากูคนเดียวเลย <laughs> แล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆนะแล้วยังไงถ้าไปเที่ยวไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับผมแล้วก็กลับมา ชมช่องเราฮะนี่กลับมาช่องเดิมอีกแล้ว <laughs> สุดท้ายฮะ ก็อย่าลืมนะ ชวนเพื่อนมา Subscribe กันเยอะๆนะครับผม <laughs> วกเข้าจนได้
ไม่ได้ชิบหายไปไงมาไงขึ้นทางด่วนกลับมาที่เดิมวะโอ้ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหเล่นกลางครับผมคุณผู้ชมฮะ โดนแล้วฮะไม่น่าจะรอดครับผมซับไฟทีมเรา
มึงว่าเล็กมึงว่ามีกลิ่นไหม
เออว่ะเนาะ ตุเลยดูดิ
โอ้โหเดี๋ยวเฮ้ย
แล้วตัวใหม่อยู่ตรงนู้นนะผมอุ้ยเนี่ยโอ้โหวิ่งมาตัดต้นไม้ไม่ทันด้วย ไม่ทันหรอกเพราะเขา2 วิเขาก็ไปแล้ว
เมื่อกี้ตัดไม่ทันนะนิดเดียวเอง
แม่ มาแล้วฮะตอนนี้อีกฝ่ายหนึ่งก็ดันกลางกันแบบเมามันจริงๆแต่จะได้เห็นกันว่าเอางี้ดีกว่าวัดกันต่อหน้าต่อตาเลยว่า Ravenor กับตัวใหม่อะไรโหดกว่ากัน แน่นอนนะ โอ้โหแน่นอนจริงครับผม ในเกมจริงๆนี่จะได้เห็นนะ โอ้โหแล้ว The Dark Lady พุ่งเข้าไปแล้ว แม่ อีกทีมก็โดน stun ดุดโดยทางด้านของซัฟไฟนะ ulti เขาเข้าไปแล้วก็อยู่เลยครับผมคาป้อมอีสปอร์ตไปจังหวะนี้แล้วต้นพยายามจะเดินหาผมเล็งแบบสวยๆแล้วก็ปาเข้ามาแล้วก็นี่เคาะไปทีนึงครับผมจังหวะนี้แล้วก็กระตุกหนวดเสือไปเก็บไปได้ครับแล้วตัวใหม่ทำไมหรอตัวใหม่แล้วไงใครแคร์ยังไงเหรอเพื่อนไปไหนหรอนี่ไงเคาะตัวแตกไปดิ แม่จะมาโชว์พลิ้วจะมาโชว์พลิ้วหรอแล้วดีครับผมดัดเลยฮะแล้วเจอ The Dark Lady แต่ว่าเขา warp หนีไปแล้วฮะ
มันต้องตามเว้ยศึกนี้มันต้องจองล้างจองผลาญนะ
ถ้าให้มอง ในเรื่องของความ late ความ carry เนี่ย อะไรน่ากลัวกัน
ความ carry ทีมเราดิโห carry หนาขนาดนี้ เยอะเยอะแยะมากมาย
จะได้มากมายไก่กองเนาะ
เข้าป่าหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวดักเล่นมึงเต็มหลอดอะฟาร์มให้กูนิดนึง
<laughs>
เอ้ย
โอ้โหพูดเหมือนรู้สึกว่าสนิทกันเป็นพิเศษ ฆ่าไปได้ครับผมแม่ ต้องรีบกำจัดก่อนเนาะ carry แบบนี้ฮะ
เนี่ยครับผม skill 3นะกดไม่ได้นะฮะก็จะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าเราแบบว่า ไม่ค่อยได้ฟาร์มนะก็ไว้ up ที่หลังดีกว่า
คือปกติแล้วเราจะเอามาใช้ในเรื่องของการฟาร์ม creep เนาะ เพราะมันกดแล้วมันจะสามารถตีได้เร็วแล้วก็ตีแรง นี่แหละฮะใช้ช่วงเวลาที่อีกฝ่ายหนึ่งกำลังสนใจให้ผมเบนความสนใจที่เลนกลางนะ เราก็มาซุ่มโป่งกันอยู่ในป่าผม <laughs> ชูแวบแม่กด เข้ามากดดัดเลยเป็นไงล่ะเจอคิดตันดักหน้าไปดิ แล้วแหละโอ้โหมีการแก้วอร์ดแล้ววิสเลเยอร์บิงเข้ามาครับผมจังหวะนี้ซับไฟไม่น่าจะรอดแล้วต้นก็ปั๊บโอ้โหไม่โดนครับผมจังหวะนี้ฮะแล้วก็เปลี่ยนเป้าหมายมาขอจัดเคนดีกว่าขอตีเคนดีกว่ายังไงแล้ววิสเลเยอร์พยายามจะหามุม
เฮ้ย
stun เหรอเพื่อนมัน stun ได้ยังไงแล้ว เอาครับผมแล้วนี่ไงเราเก็บเองแล้วกัน โอ้โหช่วงนี้ครับผมเหงาเหงาหน่อยแล้วก็ปาไปโค้งๆโอ้โห แม่ แล้วแหละแล้วเขาพยายามจะ stun นะผมแล้วก็ตีไงมาเคาะเองแล้วกัน ความแม่นนี้ไม่เป็นสองรองใครจริงๆครับผม
โอ้โหเข้าป่าเข้าซอยหมดเลยครับเมื่อกี้
เรียกได้ว่าเป็นดาวยิงสูงสุดฮะ นู่นฮะไป <laughs> ดาวอังคารแล้ว แล้วส่วนตัวต้นมองว่ามันเก่งขึ้นไหม
ส่วนตัวมองว่าเก่งไหม Ravenor เนี่ยนะตัวนี้ใช่ไหมก็ โกงเรียกว่าไม่เก่งอะโกงเลยฮะคือมันชาร์จสูงสุด160อะนี่คือเลเวล14อยู่นะยังไม่16นะถ้าหลัง16นี่คือมันจะอีกแบบหนึ่งเลยคือเราสามารถ วอลได้นานขึ้นน่ะ ชาร์จมันเยอะไงแล้วมันก็ลดน้อยทีละน้อยใช่ปะล่ะ เดี๋ยวรอเวล16ก็เดี๋ยวรอวอลไฟตรงๆ55น่าจะได้เห็นแบบชัดๆนะ
โอ้โหแล้วจัด Shrunken Head เลยครับผม Shrunken Head ชิ้นนี้เอาไว้กันเวท
เด็กดูเด็กดู
ไว้ทำอะไรอ่ะ โอ้ยทำไมรู้วะเฮ้ย
โอ้ไม่เห็นแม่งติดคนละต้นว่ะโอ้โห
<laughs> อ๋อ
เฮ้ยได้ป่าวะ
มันไม่ทันหรอกเพราะว่ามัน2 วิมันก็พุ่งได้แล้ว
คือต้นไม้แม่งเยอะจริงแล้วมันซ้อนไปเมื่อกี้
มัน อ๋อมีการเรียกดูด้วยเหรอ
โอ้โห
แม่เหงาเลย
เหงาเลยฮะ
<laughs>
จะฆ่าตัวใหม่แนะนำว่าเป็นพวกแบบว่าแนวเพซิเลนเลยพวกเนี้ยมันโอกาสจะฆ่าง่าย
ด็อกเตอร์ก็ได้เนาะ
ด็อกเตอร์ถางต้นไม้เพซิเลน ulti ไปเลยฮะจะโดดไปไหนก็เห็นไง
นี่แหละครับ
ถ้าจะฆ่าเขานี่คือถ้าเป็นตัวอื่นนี่แนะนำว่าควรจะมีขวานน่ะบิงไปตัดต้นไม้ให้โดนก่อนเขาหล่นลงมา3 วิน่าจะมีเวลาฆ่าเหลือเฟือเลย
แหมมันก็ไม่ได้โกงอะไรเท่าไหร่หรอกเนาะถ้าไม่ได้อยู่ในมือที่มือแห่งพระเจ้าอย่างเรานะเรียกได้ว่าเป็นมือที่
<laughs>
มือซอยเร็วอ่ะ ปรึบปรับปรึบปรับปรึบปรับ
ข้อมือมันฝึกมาดีไง
ใช่ไหมด่าตัวเองเอาแล้วเอาแล้วเอาต่อย <laughs>
<laughs>
โอ้โหแล้ว Dark Lady เข้าไปจังหวะนี้ครับผมเป็นลูดฮะลูดสเกลแล้วสเกลเข้าไปตีปลดอาวุธไปแล้วต้นก็ปาโค้งๆแล้วเก็บไปได้ครับผม แล้ววิสเลทำไรโอ้ยสเกลนั้นโดนหนักมากครับแล้วจังหวะนี้กด Shrunken Head เดินไล่เลยฮะ แหมอยู่ไหนแล้วกดดัดใส่หน้าหรือเปล่า
เดี๋ยวเรายัง
โอ้โหด้านหลังนั้นเขาเยอะเหลือเกินแล้วเจอตัวแล้วโอ้โห
ulti แบบนี้ชักเกนเฮนหมดเลยฮะกลับเลยฮะแยกย้าย
เยอะจัดอะ
ตอนแรกก็จะใส่แหละแต่ว่าเพื่อนเรา ulti ไง
ก็เหลือแค่ The Dark Lady ขออภัยครับเหลือแค่แรปโซดี้กับเราเท่านั้นฮะ โอ้โหแล้วเพื่อนเรานี่เหลวแหลกแหลกสลายกันเร็วมากครับผมละลายไปในติมเลยฮะ ภาพตัดไปที่เลนกลาง ว้าเลนกลางของเราก็ เรียกได้ว่าเป็นเลนแรกที่ย่อยยับก็ว่าได้คือตอนนี้ป้อมเราเหลือน้อยลงเรื่อยๆฮะ แล้วไอเทมนี่จะจัดเป็นประมาณไหนดีสำหรับเกมนี้ เพราะว่า Ravenor ปรับมาใหม่ทั้งทีก็อยากจะมีอะไรพิเศษเนาะ
ไอเทมใช่ไหมมันต้องพิเศษครับผมเดี๋ยวรอชมกันดีกว่าเราขอไม่พูดเยอะบอกเลยว่าไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
โอ้ยโดนแล้วเพื่อนบอกว่าตอนเนี้ยธรรมดาไม่ธรรมดาก็ขอช่วยกูก่อนแต่ว่าไม่ทันแล้วฮะ แม่แล้วต้นก็นี่ครับผมจับคนช้าหนึ่งนายจับคนช้าหนึ่งนายดูว่าผมวงแตกเลยทีเดียวเชียวแค่ของจริงวิ่งมาต้องวงแตกขนาดนี้เลยเหรอนี่ไงแล้วทำอะไรเหรอเพื่อนแม่แล้ว PK เราก็กำลังจะมาแล้ว ชวบ อยู่ไหนเอ่ยเพื่อนแล้วดัดไปหรือเปล่าโอ้โหมาเจอเคนก็ได้ผมจังหวะนี้ตีขอทีนึงขอสองทีแล้วก็นี่ไงเก็บไปหนึ่งครับผม แม่แล้วกำลังใจ immortal ด้วยฮะ ขอเลี้ยงไว้หน่อยๆนั่น โอ้โหเรียกได้ว่าเหมือนคิวอยู่คนเดียวผมตอนนี้ เรามาอัปเดตสกอร์ดีกว่าอีกทีมนึงก็เรียกได้ว่าเป็นการคิวเฉลี่ยนะฮะที่อยู่
อีกทีมนี่เป็นแบบว่าตัวจับเยอะไงเราสังเกตว่าเราจะเข้าแบบ จังหวะที่มีของกันนะมี Shackle Haste หรือว่าจังหวะที่เขาใส่ skill พวก เปิดเพื่อนเราไปแล้วแล้วเราก็ค่อยล้วงเพราะว่าตอนแรกช่วงแรกของกันเราไม่มีใช่ไหมก็จะต้องอาศัยจังหวะนั้นแต่ถ้าเรามี Shackle Haste เราก็สามารถ blink ไปเปิดแบบเมื่อกี้ได้เลยนะ รอ Shackle Haste หมดแล้วเราค่อยถอยจังหวะ2ให้เพื่อนเข้ามาซ้อนก็ได้นะ แล้วเราค่อยเข้าอีกรอบหนึ่งสังเกตเดี๋ยวรอชมกันอีกทีหนึ่ง แต่ item นี่
โอ้โห
ใกล้ละใกล้มาละใกล้มาละ
<laughs> มาครับสำหรับ Ravenor นะ คือมันเป็นตัวหนึ่งที่
ไอ้นี่มันโดดเทนพลาดแม่โดดไม่ฟาร์มเลยเว้ย
ไล่ คือมันเป็นตัวหนึ่งที่ไล่คิวได้ตั้งแต่ต้นเกมครับก็หลายคนอาจจะถูกใจนะเพราะว่ามันเล่นยากเอ้ยมันเล่นไม่ยากครับผม นี่รวมถึงมี skill ฟาร์มมีทุกอย่างพร้อมครับผมคือใครดูคลิปนี้ก็อาจจะอยากเล่นเรเวนอร์นะ
เล็กสังเกตไหมมันตีช้าๆแปลกๆนะ ตัวนี้ยัง
มึงต้องการอะไรจากสังคม
เนาะ ตีช้าๆไหมมันตีช้าๆไหมต้องเพิ่มความเร็วไหม
ตีช้าๆอ่ะไป ออกความเร็วหน่อยดีกว่าเอาเป็นอะไรอ่ะ เอาเป็นแอคไลท์คาวดีกว่านี่
มามันจะมาเดี๋ยว เราเล่นใช่ไหมมันจะอันเดียวมันก็ธรรมดาไปอะ
โอ้โหจังหวะนี้ผมไปดูดีกว่าว่าจะยังไงกันต่อไปแล้วมีฮิวไปทีนึงครับผมแล้วเดินอยู่ด้านหลังฮะแล้วเดินเป็นแต่ชาวแมนที่ผมเป็นฝ่ายที่ยืนอยู่ที่ข้างหน้าครับผมเป็นกองหน้าให้เราเลยฮะ
สักกี่อันดีเล็ก
แม่ไม่มีอะไรครับผม เป็นการกระชับมิตรเฉยๆจับมือ แปะไม้แปะมือเฉยๆครับผม
โอ้โห เพื่อนเรานี่จุดแตกเลยฮะ <laughs> ซัพพลายเราคือเราเข้าไปไม่ได้เว้ยถ้าเข้าไปก็คือเราโดนยูแล้วก็ ต่อให้ล้างโซเทียนตีนะเบ็ดเมลก็โดนเราก็ตายอยู่ดีฮะ
แล้วเราจะทำยังไงดีเกมนี้ เพราะตอนนี้ก็ป้อมก็จะไม่เหลือแล้วล่ะ หายเกลี้ยงเลยฮะ ดูจากสภาพก็ป้อมแล้วก็
เดี๋ยวต้องรอเขาหลุดมาแบบช่วงตรงนี้ฮะแล้วก็รอเก็บรอจัดตัวใหม่
นี่ไงขอให้เด็กมันดูขอให้เด็กมันดูแล้วจังหวะนี้ผมดูเหมือนจะเจอแล้วดัสไปทีนึงฮะแล้วทำอะไรเหรอนี่ไงจับได้แล้วจับคนช้าหนึ่งไงจับคนช้าหนึ่งไงแล้วโซดี้มา โอ้โหเข้ามาซ้อนอย่างรวดเร็ว แล้วบิงมาเมื่อกี้ใครทำอะไรเหรอนี่ไงทำเป็นไม่รู้ทำเหมือนไม่รู้นะแต่ว่าความจริงอะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแหละนี่ไงแล้วเคาะแตกไปดิเคาะตัวแตกไปดิแล้วมาทำอะไรเหรอแรปโซดี้เอ้ยขออภัยครับผมโอ้โหดูความเถื่อนนี่ The Dark Lady เหรอเก็บไปแฮตทริกไปดิแล้ว PK ไปนู่นเอ้า เฮ้ย
กระสุน ไอ้เชี่ยวินเล
โอ้ยมันอยู่ไหนวะ โอ้โหปล่อยผู้ร้าย
กระสุนปริศนาฮะเมื่อกี้
ลอยนวลไปได้ยังไงครับผมทีมเราอะต้องไล่ล่าแล้วโอ้ทำกับเราแบบนี้ไม่ใช่นะ โอ้โห ตายเลยฮะ เรามาแนะนำเรื่องของไอเทมธรรมดาดีกว่าว่าคุณผู้ชมเกมนี้ควรจะออกเป็นไอเทมแบบไหนดี
แนะนำเป็น ถ้าเล่นใช่ไหมควรจะมีเป็น Berserk ฮะถ้าเล่นแบบอย่างเงี้ยเพราะว่าอีกทีมมันเป็นตัวบางใช่ป่ะล่ะควรจะเป็น Berserk ดูดเลือดก่อนเอามาตีเร็วแล้วก็ดูดเลือดด้วย ก็สามารถเก็บวิสเลนะฮะดิมโพล่าตัวใหม่อย่างเงี้ยเดอะดาร์คฆ่าแบบ solo queue ได้เลยฮะแล้วก็ชิ้นต่อไป อาจจะขึ้นเป็นแนวฟอสบูเพราะผมมันได้เลือดเนาะแล้วก็ตี slow เขาด้วยจะทำให้ไล่เขาง่ายขึ้นเนาะอะไรคราวนี้อย่าเพิ่งออกนะตัดทิ้งไปก่อนคือมันเป็นไอเทมที่ไม่ควรออกเลยเพราะตัวเราจะบางมากครับผมราคาก็ค่อนข้างสูงนะ 4,000 แล้วก็ดาบ3 4อันนี้ก็ดีฮะเป็น ก็ต้องเลือกอะว่าจะเอา3 4หรือฟอสบูฟนะมันจะทับกันเนาะตรงดาบฟ้านะแต่ว่าถ้าออก3 4มาเราจะมี mana ด้วยฮะแล้วก็ทำให้วิ่งเร็วแล้วก็ตี slow เขา 35% ด้วยฮะก็ทำให้ค่าง่ายขึ้นเนาะ
โอ้โหเรียกได้ว่า
แต่ขาดไม่ได้คือ Jungle Head นี่อันนี้สำคัญที่สุดเลยฮะควรจะออกเป็นชิ้นที่2หลังจาก พัตเตอร์คีนะไม่ก็พัตเตอร์คีนี่ก็อาจจะขึ้นเป็น Wind Walk นะแล้วแต่คนจะเลือกนะพัตเตอร์คี Wind Walk ควรจะมีของเข้าชิ้นหนึ่งตัวนี้นะ
ยากจังล่ะ <laughs>
ไปล่าดีกว่าเดี๋ยวเรากินเห็ดหาตามล่าหาตัวใหม่ดีกว่าฮะ
แม่ โอ้มาแล้วครับ ยุทธการกินเห็ดแห่งชาตินะฮะ ยุทธการกินเห็ดแห่งชาติโอ้โห มีการส่งสเกลเข้าไปสอดแนมครับผม แล้ว ยังไงโอ้โหวิสเลเยอร์นี่มันเนื้อกรอบหรือเปล่านะเฮ้ยแต่ว่าเคนนั้นอยู่บริเวณตรงนี้ฮะ จะประมาทเคนไม่ได้เด็ดขาดเลยครับผมแล้วนี่ผม PK เข้ามาแล้วเคาะเคาะเคาะโอ้เก็บไปหนึ่งแล้วเคนทำอะไรหรือโอ้โหดูครับผมความ Blade Mail นี้ดูความ Blade Mail นี้ด้วย เอาว่ะโอ้ ไม่ตายอีกแล้วอะ เราต้องมีดูดเลือดแล้วล่ะต้นถ้าแบบเนี้ย เราตาย2รอบติดแล้วฮะ แม่โดน Blade Mail ครับผม ตีแรงแค่ไหนแต่ถ้าโดน Blade Mail นี่ก็โดนอยู่ดีฮะ ใช่ไหมเราต้องมีดูดเลือดไหมแบบนี้
อืม จริงๆควรจะมีนะแต่ว่าเราไม่ออกไงเราไว้ก่อนขอเป็นแบบว่าตามทำตามฝันก่อนนะ
<laughs> ถ้าทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานอีกไม่นานนี่
โอ้โห
มัน
น่าจะอันนี้
<laughs>
ก็เตรียมขึ้นรถได้เลยฮะน่าจะไม่นานนะ
แม่แล้วเราจะมาเป็นไอเทมแบบไหนดีที่ต้นแบบแนะนำ ที่เราจะมาทำกันวันนี้อ่ะ
อย่างที่บอกตรงนี้มันตีช้าไงแล้วถ้ามันตีเร็วใช่ไหมมันก็สะสมชาร์จได้เร็วครับผมเพราะฉะนั้น มันต้องเป็นไอเทมตีเร็วล้วนๆฮะ
คือไหนๆก็160ชาร์จใช่ไหมเวลาที่เราจะเก็บชาร์จหนึ่งแต่ละหนึ่งครั้งอ่ะก็มันมาจากการโดนตีหรือว่าตีถูกปะ
ใช่ครับผมต้องตีเขาฮะจะได้ครั้งละ8ชาร์จ
อ๋อ ถ้าเราตีเร็วๆเนาะก็จะได้ชาร์จได้เร็วขึ้นครับผม นี่ครับ Ravenor สายตีเร็วนะฮะวันนี้ เดี๋ยวจะได้เห็นกันว่าความเร็วที่แบบว่าเป็นของปีศาจเนี่ยมันขนาดไหนฮะ ดูครับโอ้โห เลี้ยวมาฟาร์มก่อน โอเค นี่ครับนี่คือความเร็วนี่ที่อยู่ในขณะนี้ก็อยู่ที่ประมาณ152บวก215ครับ
367โอ้โหแต่ถ้า เดี๋ยวรอดูตอนมันเต็ม160ชาร์จดีกว่า
จะได้เห็นนะ
น่าจะประมาณเหยียบ น่าจะเหยียบประมาณ500-600ได้
คือ1 Act Like Cloud ผมหรือว่า Hyper Cloud นะที่มันเปลี่ยนชื่อมาใหม่ไม่รู้มันจะเปลี่ยนอะไรนะ <laughs> คือไอ้เจ้าไอเทมนี้ครับมันมีหน้าที่ในการเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะฮะ ก็ถือได้ว่าเป็นไอเทมที่เพิ่มความเร็วเยอะที่สุดในเกม เราก็เลยจะมานำเสนอนะว่ามันตีเร็วเนี่ยมันเร็วขนาดไหนฮะ แม่ ยังไม่รู้เลยว่าจะชนะหรือเปล่าแล้วนี่ไงปาคอฟทีนึงครับผมแล้วดัดไปแล้วตีเอาเด็แล้วเจาะแตกไปได้ตัวแตกไปครับผมเคนก็ได้แต่ยืนดูแล้วด้านหลังก็ทำอะไรแล้วน่ะมันเหงาเลยนะมันจะเหงาเหงาเลยนะ แม่มาเคาะแล้วครับผมจังหวะนี้ฮะใจมันมาครับผมใจมันมาฮะ โอ้โหดูนี่ขนาดแบบว่าธรรมดานะนี่คือชาร์จ80เลยนะ โอ้โหความเร็วที่400 400แล้วอยู่ทำไมแล้วเก็บแฮตทริกแล้วลอยไปฮะจังหวะนี้ผมเพื่อนทำได้อย่างสวยงามว่าต้นก็ได้เวลาที่ต้องสานต่อเจตนารมณ์ครับผมแล้วเคาะตัวแตกไปในที่สุดครับผมโอ้โหแล้วเป็น scout kill ไปได้ยังไงแล้วมันจะได้ยังไงครับผมจังหวะนี้ฮะแล้วเป็น quad kill ครับผมโอ้โหแอนไนเลชั่นของเราโดนสเกลลาดฮะ โอ้โหความเท่นี้โคตรเท่เลยต้น โอ้โห เอา
โอ้โห
It's the one and only D-O Double G.
อดเลย
โอ้เสียใจครับผมดูฮะชาร์จอยู่ที่ประมาณ100กว่าความเร็วอยู่ที่ประมาณเกือบ500นะฮะ ก็เกมนี้ก็ จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับต้นก็ kill ไปทั้งหมด21ตัวตาย3 assist อีก4ครับกับ gold per minute ส่วนตัวอยู่ที่ประมาณ740นะฮะก็ถ้าใครถูกใจอย่าลืมช่วยกดไลค์ด้วยฮะถ้าใครมีสายไหนที่แนะนำอยากให้เราเล่นนะฮะก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกไปใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้าสูญสลายบ๊ายบาย ฮันแน่สำหรับใครนะครับที่ถูกใจคลิปของพวกเรานะครับแล้วไม่อยากพลาดนะครับกดติดตามพวกเราตรงนี้เลยและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับรับรองยังไงก็ไม่มีผิดหวังนะครับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย